ฝากแหน่เด้อไลค์แหน่เด้อกด Subscribe ให้นำแหน่เด้อ
โอเค สวัสดีครับทุกคนมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องตาต้าปันสุขกับ
เด้อ
ช่วงเมนูง่ายๆ สไตล์ครัวแม่แก้มบุ๋มนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาทำ
ฝากแหน่เด้อไลค์แหน่เด้อ
กระเพรา ไก่ไข่เยี่ยวม้านะครับ ก็คือกระเพรารวมนะครับ
Subscribe
มีอะไรก็ในตู้เย็นใส่ๆเข้าไปให้หมด ส่วนวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันในคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ครัวแม่แก้มบุ๋มด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยไป ฟุบ
ฝากแหน่เด้อไลค์แหน่เด้อกด Subscribe ให้นำแหน่เด้อ ขอบพระคุณหลายๆเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งกัน ฝากแหน่เด้อไลค์แหน่เด้อกด Subscribe ให้นำแหน่เด้อ ขอบพระคุณหลายๆเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งกัน
ค่ะ สวัสดีค่ะครัวแม่แก้มบุ๋มค่ะ เรามาเตรียมพริกกระเทียมตามโขลกค่ะ
ฝากแหน่เด้อไลค์แหน่เด้อกด Subscribe ให้นำแหน่เด้อ
ค่ะจากที่เราโขลกพริกโขลกกระเทียมแล้วนะคะ เรามาตั้งกระทะกันค่ะตั้งไฟกระทะกันไฟปานกลางนะคะ
ขอบพระคุณหลายๆเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งกัน
ใส่น้ำมันลงไปหน่อยนึงค่ะ ไม่ใส่เยอะค่ะ
ฝากแหน่เด้อไลค์แหน่เด้อกด Subscribe ให้นำแหน่เด้อ
ใส่กระทะลงไปเลย
ขอบพระคุณหลายๆเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งกัน
ผัดให้หอมนะคะ ตามด้วยหมูค่ะ หมูสับแล้วก็เนื้อไก่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
ฝากแหน่เด้อไลค์แหน่เด้อกด Subscribe ให้นำแหน่เด้อ
ตามด้วย น้ำมันหอยค่ะ
ขอบพระคุณหลายๆเด้อ
ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เนื้อหมูเนื้อไก่นะคะ จะมีน้ำออกมานะคะ น้ำขลุกขลิกนิดนึงนะคะ ตามด้วย ผงชูรส รสดี น้ำตาล แม่ตวงแล้วนะคะ รายละเอียดใต้คลิปค่ะ ชิมรสค่ะ โอเคแล้วค่ะ รสชาติใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราใส่ ไข่เยี่ยวม้าค่ะ ไข่เยี่ยวม้าที่ใส่เป็นขั้นตอนสุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุดนะคะ เพราะว่าเราจะใส่กะเพราเข้าไปอยู่ ง่ายๆค่ะ สไตล์ครัวแม่แก้มบุ๋มค่ะ ตอนนี้ก็ให้ ปิดท้ายด้วยกะเพรานะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะกะเพราไข่เยี่ยวม้ารวมเนื้อไก่ เนื้อหมูนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราเสิร์ฟจัดใส่จานค่ะ
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกะเพรารวมไก่ไข่เยี่ยวม้านะครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ น่ากินไหมครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆเดี๋ยวเราไปชิมกันครับ แซ่บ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 ครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับวิธีการทำ กะเพรารวมไก่ไข่เยี่ยวม้านะครับ แล้วก็มีหมูมีอะไรในตู้เย็นก็ใส่ไปให้หมดตามสไตล์ของครัวแม่แก้มบุ๋มหน้าตาก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยว่า รสชาติมันเป็นยังไงนะครับ นี่ ยกโป้ให้เลยครับอร่อยมาก อีกคำหนึ่ง แซ่บๆสุดยอดนะครับสำหรับเมนูวันนี้ แบบง่ายๆนะครับ
ฝากในเด้อไลค์ในเด้อ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ
กด Subscribe ให้
ที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์นะครับมาพูดคุยทักทายให้กำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ฝากในเด้อไลค์ในเด้อกด Subscribe